อ่ะพี่พูดถึงรุ่นรถถังหน่อยครับรุ่นกี่กิโลพี่
เอ่อรุ่นที่รถถังชกอยู่ก็เป็นรุ่นหกสิบเอ็ดจุดสองกิโล
ครับ
อ่าชื่อชื่อผมผมจำจำจำชื่อเอ่อชื่อรุ่นไม่ได้
อ่า ขอเรียกเป็นกิโลแล้วกัน
เออใช่ครับใช่เขาเรียกเป็นกิโลแล้วกันก็จะมี เอ่อ เยอะครับมีทั้งซุปเปอร์เล็กมีพันพยัคฆ์
อ่า
เอ่อเลิศศิลาพี่เลิศศิลาแล้วก็ อู้เยอะนะเยอะนะที่ผมจำผมจำไม่ค่อยได้แต่แต่
ซุปเปอร์เล็กกับ
แต่มีมง
รถถังมีโอกาสเจอกันไหม
อ่ามีมงคลเพชรมีอะไรเยอะแยะครับ
อ๋อมีมงคลเพชรหรือว่ามงคลเด่นเล็กเคซ่ายิมด้วย
ใช่ใช่ใช่
อ่าอ่าอ่า มีโอกาสเจอไหมรถถังซุปเปอร์เล็ก
ก็ก็เป็นไปได้ครับเป็นไปได้เป็นไปได้
แต่ตอนนี้เขาพยายามเบนไปชกซุปเปอร์เล็กให้ไปไปชกคิกบ็อกซิ่งใช่ไหม
อ่าใช่ครับที่ที่ที่ซูเปอร์เล็กไปไปแพ้มาอ่าครั้งที่แล้วครับที่แต่คงอาจจะจัดแก้มือกัน
อ่าฮะ ใช่เพราะว่ามีหนังสือมาแล้วว่าจะให้
น่าจะเร็วๆนี้
rematch จะให้ให้ชกใหม่อีกครั้งหนึ่ง
ใช่ครับใช่ใช่ครับ
อ่าอ่าอ่าเมื่อไหร่พี่ซุปเปอร์เล็กรู้ไหม
ตอนนี้มัน ลำบากที่จะพูดมาว่าว่าเป็นเมื่อไหร่เพราะว่าสถานการณ์ทุกประเทศมันแย่มาก
เหรอ อ่า อ่า
อ่าใช่ครับกว่าจะเพราะมันไม่ง่ายนะครับที่จะจัดจัดแต่ละครั้งเนี่ยเพราะว่า กว่าจะเดินทาง
อ๋อ
อ่าถ้าถ้านักกีฬาแต่
พี่ต้องไปไหมเวลาเขาจัดเดี๋ยวนี้ยังไปไม่ได้เอาไม่ได้เหมือนกัน
เอ่อช่วงไม่ได้ไปครับไม่ได้ไป ครับใช่เพราะว่าแต่ละนักกีฬาแต่ละประเทศอะกว่าจะไปก็ต้องตรวจไปบางประเทศก็ซีเรียสติดหนักๆเนี่ยเขาก็ห้ามประเทศนี้เข้าอย่างเงี้ย
เออ เออ เออ
นักกีฬาก็คือบีบจำกัดลงมาที่มัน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 ที่แบบจัดมันจัดยาก
งั้นตอนนี้ก็ดูซุปเปอร์เล็กไปในสายคิกบ็อกซิ่งก่อนเพราะว่าวันนั้นก็เกือบจะหยิบแชมป์โลกแล้วนะ
ก็ ก็ก็เกือบครับเกือบ
แต่ตอนนี้ก็ต้องดูว่าเมื่อไหร่
ใช่ครับเมื่อไหร่ที่จะ
ตามยอดของโควิด
ใช่ครับผมแต่ละประเทศด้วย
อ่าแล้วรถถังเจอใครอีกได้บ้างในสาย ที่คิดว่าน่าจะเป็น ผู้ชกที่เป็น super fight คนต่อไป
ก็น่าจะ
มีข่าวแพมๆบ้างไหม
ข่าวคือตอนนี้ยังยังไม่มีข่าวอะไรครับแต่ว่า
อืม
ถ้าถ้าในสายตานะครับสายตาผมคิดว่าคนที่จะ สู้กับรถถังได้จริงๆก็มีแต่ไทยกับไทยแหละอ่า
เลิศศิลาก็อยู่นะปลาไหลใส่สเก็ตใช่ไหมรุ่นนี้ไหม
อ่าแกก็ยังมีเขี้ยวเล็บมีไฟอยู่ครับ
น่าเก๋านะ
อ่ายังมีไฟอยู่
เออ
ก็สนุกครับ
แล้วมีใครอีกนะที่พี่บอก
ก็มีเนี่ยเอ่อ ซุปเปอร์เล็กพันพยัคฆ์เอ่อ
พันพยัคฆ์ไม่ได้แน่กับรถถังอ่ะอืม
ใช่ใช่ใช่ก็ ก็ไอ้อะมงคลมงคลเพชร
มงคลเพชร
อ่าแล้วก็มี
กาก้าก็อยู่รุ่นนี้นี่แต่กาก้าเขาแพ้ทั้งเลิศศิลาแพ้ทั้งรถถังไปแล้ว
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็ แล้วก็มีต่างชาติมีแฮงเกอร์ตี้แฮงเกอร์ตี้ก็ไม่ธรรมดาแต่ว่าน่าจะ
อืม อืม
พักรถถังไปก่อน
อ่า อ่านี่คือรุ่นหกสิบ
หกสิบเอ็ดจุดสอง
หกสิบเอ็ดจุดสอง